โอ้คลังกระสุนแตกครับคลังกระสุนเขมรแตก
เอาแล้วไง เขมรแห่วิ่งหนีสับตีนแตก ใส่เกียร์หมาแทบไม่ทัน หลังเวรกรรมตามสนอง จุดไฟเผาป่าหวังลามมาฝั่งไทย สุดท้ายโดนเอง เจอไฟไหม้วอดทั้งฐาน ซวยซ้ำกระสุนระเบิดแตกสนั่นยกฐาน ทำเอาทหารเขมรแตกฮือ รีบวิ่งหนีกันจ้าละหวั่นทั้งคืน ก่อนลามหนักยันหมู่บ้านเขมรวอดทั้งตำบล โอ้ นี่สินะที่เขาบอกว่าเวรกรรมมีจริงจากน้ำมือตัวเองแท้ๆ แถมมันมาแบบไม่ให้ทันตั้งตัวเลยล่ะครับ พอล่าสุดสดๆร้อนๆ มันก็ดันมีเรื่องพีคๆที่ชายแดนมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วล่ะครับ โดยเรื่องของเรื่องก็คือ มาช่วงนี้เอง มีรายงานว่าทหารเขมรกำลังพยายามจุดไฟเผาป่าแถวชายแดน กะจะสร้างควันสร้างฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ลอยมาทางฝั่งไทยเรานี่แหละ ซึ่งการที่จุดไฟเผาป่านั้นก็เพราะว่าเพื่อปิดบังทัศนวิสัยการมองเห็นของทหารไทย และมันยังสามารถเป็นชนวนชั้นดี ให้อากาศมันร้อนอบอ้าวในจุดจุดเดียว ส่งผลให้พวกกระสุนต่างๆ หรือระเบิดที่มีการบรรจุไว้ในคลัง ที่มันไม่มีอากาศอยู่แล้ว และพอมันมาเจอกับอากาศที่ร้อนจากควันไฟป่าพัดไปหา มันก็จะก่อให้พวกกระสุนมันแตกระเบิดออกมานั่นเอง แต่ที่ไหนได้ครับ เวรกรรมมันติดจรวดก่อนแล้วไง เพราะลมเจ้ากรรมดันพัดหวนกลับเข้าไปทางฝั่งเขมรแทนซะเอง โดยก็อ้างอิงจากเพจดังครับ คณะขอบตาดำได้เผยว่ากรรมของทหารเขมรจริงๆ ไฟไหม้ตั้งแต่ตีสาม ตอนนี้ลามเข้าไปคลังกระสุนปืนเล็กปืนใหญ่แตกสนั่นป่ายิ่งกว่าคั่วข้าวโพด ส่วนทหารไทยได้แต่นั่งหัวเราะและหลบไปด้วย ซึ่งก็มีคลิปหลักฐานชั้นยอดจากในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ หกสิบเก้า เมื่อกี้นี่เอง เกิดไฟที่ลุกไหม้ฝั่งทหารเขมรตั้งแต่ตีสามเมื่อคืน เริ่มลามและเอาไม่อยู่ คือมันลามไปเรื่อยๆ และเข้าคลังกระสุนปืนเล็กปืนใหญ่ และมันคุมไฟไม่ได้ เกิดระเบิดแตกเสียงดัง เหมือนเขาจุดประทัดงานตรุษจีนงานงิ้ว ใครที่เห็นเขาคั่วเม็ดข้าวโพดแล้วมันแตกก็แบบนั้นเลย ส่วนทหารไทยได้แต่หลบในบังเกอร์และอัดคลิปหัวเราะชอบใจ แค่ทหารเขมรหน้าดำคร่ำเครียดยิ่งกว่าเป่าบุญจิ้น จะดับจะเข้าก็ไม่ได้ มันกลัวทั้งร้อนทั้งหลอดสะเก็ดระเบิด ตอนนี้วุ่นกันหมดแล้วครับ พวกมันได้แต่บ่นว่าพากินหัวมันนี่ เกิดแต่กับกูเนาะสู ผมก็ได้แต่ภาวนาด้วยความสมเพชอย่างสุดชึ่ง ให้มันได้รับความฉิบหายให้เยอะที่สุดครับ
โอ้คลังกระสุนแตกครับคลังกระสุนเขมรแตกครับ ฮ่า คลังแตกคลังแตก คลังอาวุธแตกยันเขมร
แต่ทว่าเหตุการณ์มันยังไม่จบเท่านั้นนะครับ เพราะต่อมาก็ยังมีคลิปที่ทหารเขมรตายอย่างเขียดเพราะรบกับไฟทั้งวัน โดยเป็นคลิปทหารเขมรขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ดับไฟเผาป่า ตรงข้ามปราสาทตาควายและช่องกลางอย่างต่อเนื่อง หลังไฟเริ่มลามออกจากฐานเข้าคลังกระสุนปืน ลามต่อออกมาเป็นวงกว้าง จะลามไปเขตอื่นต่อ ทหารเขมรก็เร่งกำลังพลหาวิธีคุมไฟให้อยู่ แต่เคราะห์ซ้ำกรรมชัด ลมดันเข้ามาตลอดวัน ลมแรงมันเริ่มพัดเข้าพื้นที่ของชาวบ้านเขมรแล้วตอนนี้สวนกล้วย มัน มะม่วง ดับแนวทั้งเขาครับ ตอนนี้ทหารเขมรกราบขอทหารเสียมอย่าเพิ่งลักวางลวดหนามขยับแนวเข้ามานะฮะเพราะพวกกระผมตอนนี้เย้าเบิดแล้วหมดแหงแล้วครับแหงสีดาสีเถียงสู้เสียมก็ไม่มีแล้วยังถึกไฟลนไฟลวกจนสโหนเบิดละพวกกระผมขอกราบแนบหำทหารเสียมนะฮะอย่าเพิ่งขยับแนวนะฮะกราบพญาหำเสียมงามๆเลยมันว่าสั้นครับ ซึ่งก็มาทั้งภาพและคลิปครับที่เห็นได้ว่าไฟได้ลามจากหน้าแนวฐานทหารเขมรลงสู่หมู่บ้านมันลามจากเขาไปอีกเขาลงมาเรื่อยๆมาหาที่ชุมชนเข้าหมู่บ้านตามแนวเขาแล้วครับทั้งทหารและชาวบ้านไม่ได้นอนแน่แถบนี้
ចុយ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 ទុកកន្លែងហ្នឹងចុះ
ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับสาเหตุที่บอกว่านี่นะคือเวรกรรมตามสนองก็เพราะว่าในก่อนหน้านี้เองครับเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม หกเก้า ได้เกิดเหตุระทึกไฟไหม้กอไผ่หลังแนวรั้วลวดหนามชายแดนช่องอานม้าความร้อนจุดชนวนระเบิดเก่าปะทุสะเก็ดกระเด็นถูกทหารไทยเจ็บสองนายขณะกำลังเข้าไปดับไฟโดยกองทัพภาคสองได้รับรายงานจากกำลังพลในพื้นที่ช่องอานม้าว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้หญ้าแห้งบริเวณหน้าแนวรั้วลวดหนามจุดบ่อนไก่ช่วงหน้าผาซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยมีการสู้รบและมีลูกระเบิดตกค้างอยู่ก่อนหน้านี้โดยตามรายงานระบุว่าเพลิงได้ลุกลามเข้าไปยังบริเวณที่คาดว่ามีวัตถุระเบิดตกค้างอยู่ส่งผลให้เกิดการระเบิดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้สะเก็ดระเบิดกระเด็นถูกทหารไทยได้รับบาดเจ็บจำนวนสองนาย เจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่ในพื้นที่ได้เข้าประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลน้ำยืนทันทีอย่างไรก็ตามพอเกิดไฟไหม้ป่าช่องอ่านหมาทำบึมกระสุนตกค้างแตกดีใส่ทหารไทยเจ็บจึงเข้าใจแล้วว่าทำไมช่วงนี้เขมรชอบเผาป่าชายแดนนั่นเองครับก่อนที่ต่อมาในคืนนี้เองเขมรก็ได้รับผลกรรมไปเรียบร้อยส่วนทหารไทยน่ะหรอจะร้องให้ช่วยก็ไม่มีทางปล่อยให้รับเวรรับกรรมของมันไป
อ่า คางแตกคางแตก อาวุธแตกยังเขมร โอ้คลังกระสุนแตกครับคลังกระสุนเขมรแตกครับ คางแตกคางแตก อาวุธแตกยังเขมร คางแตกคางแตก อาวุธแตกยังเขมร
ចុយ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 ទុកកន្លែងហ្នឹងចុះ។
អធិស្ឋានតាមចាស់ផ្ទះផង ពីងមួយមួយស្ងួតជ្រែងអញ្ចឹងនឹងជួយធ្វើមិនទេ កម្លាំងតិចពេកហើយអស់ហើយផ្ទះចាប់ហើយចាប់ហើយចាប់ហើយ ជួយបានទេបើទឹកពីងអត់មានផងចឹង ពីងម្នាក់ម្នាក់លេងអត់មានពីង មានពីងតែមានទឹកមកទៅ មានតែពីងអត់ទឹកងត់ហត់ចេះឥឡូវមានអីទេនេះ សូមជាស្រ័យដល់ចាស់ផ្ទះជួយបានទេ ខ្ញុំតែងពីរបីនាក់ទុំជាប់ មានណាដល់ដងទឹកទឹកនៅចង្ងាយណី។
បងប្អូនឥឡូវថៃវាឈប់វាយលើវាដុតព្រៃឈើយើងនៅតាមព្រំដែនគម្រោងវាវាដុតហើយវានឹងឈូសឆាយបន្តយកដីខ្មែរវិញបងប្អូនអាចោសៀមនេះអាក្រក់មែន។
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า